งบปลาช่อน งบกระทะ
นกกระทะเล็กมก
งบกระทะ หมกกับปลาช่อนเออต้องเรียกหมก หมกปลาหมกปลาช่อนสองตัว สองตัวหมกกระทะเออ นี่ต้องหมกใบโยใส่ใบโย ใส่ใบยอด้วย ใบกะเพราใบโยกะทิอุ้ยมันมันร้อน มันร้อนพุ่งกำลังพุ่ง อืม ปลาช่อนสองตัว เรียกหมกปลาเหมือนหมกหน่อไม้ไหม เหมือนหมกหน่อไม้แม่หมกปลาเนี่ย เราก็ จะกินหมกปลา เดี๋ยวปิดฝาน้ำจะได้แห้ง ปิดฝามันจะได้สุกทั่วกันสองหัวใหญ่ๆสองตัวใหญ่
หัวลงด้วยนะมันยังไม่สุก
ๆหัวลง
นั่นนะถ้าตรงกลางนะ
เออเดี๋ยว ฮะ
ตรงกลางนะ
อืมกระหัวลงแล้วเนี่ยขึ้นเอาเนื้อลงมั่งเนื้อยังแดงอยู่เลย เดี๋ยวเนื้อลงมั่งแล้วก็ปิดฝาหม้อโอ้ยฝาหม้อลูกเริ่มเลย หม้อเบอร์อะไรสามสิบสอง ปิดฝาหม้อปิดไว้ มีหม้อแบบนี้แหละ แล้วก็หมกแบบนี้แหละ ปิดฝาหม้อไว้ กลับแล้วต้องค่อยกลับ น้ำแห้งค่อยกลับ น้ำยังเยอะเลยอยู่ จะสุกยากก็ตรงหัว จะสุกยากก็ตรงหัวนั่นแหละ หมกปลาช่อน ปิดฝา ดูหน่อย อุ้ย หม้อก็ร้อน <laughs> ดูหน่อย <coughs> ดูหน่อยว่าสุกยัง ยังไม่แห้ง ยังไม่แห้งเลยมันเป็นน้ำอยู่เลยเนี่ย สาแร่รู้สึกว่าสาแร่หิวแย่แล้ว เดี๋ยวหมกปลาช่อนกระทะเบ้งเลย เนื้อปลาทั้งนั้นเนื้อปลาทั้งนั้นเลย อืม สาแร่บอกว่าหิวหิว เดี๋ยวก่อน รอแป๊บหนึ่ง ต้องให้น้ำแห้งก่อนไข่น้อยไข่น้อยไปหน่อยไม่เป็นไร เราก็กินปลาเอา ใส่ไข่ด้วย ตามภาษาตามภาษาบ้านบ้าน ตามภาษาบ้านบ้านเลยนี่ สุกแล้วสุกแล้วพอแล้ว พอแล้วเราก็จะปิดแก๊ส ปิดแก๊ส ดูหน้า ดูหน้าดูตา ดูหน้าดูตา หมกปลาช่อนหมดผักเผือกหดมาแล้ว ผักเหี่ยวมาแล้ว น้ำแห้งแล้ว สาแร่แล้วยังร้องอยู่ ยังไม่ได้กิน หมกปลาช่อน อืม แล้วก็เอาหัวลงไปข้างล่างพยายามกดหัวลงไปข้างล่างนะมันจะได้สุกไวๆสุกสุกแล้วเนาะ หัวมันเนี่ยนี่ก็หัวมัน สุกมาแล้วเนี่ย ขับจั่ว สุกมาแล้วสุกมาแล้วใครจะมากินหมกปลาก็มานี่หมกปลา คลิปนี้ก็แค่นี้แหละยังมีหมกปลาช่อนสองตัว หมกปลาช่อน